อ่า เอาอย่างเงี้ย
มันไอ้นี่ใช่
เอวมันลอดสะโพก
เออเออ
เออ
มันสับ
อ่า มันแบบยั่วยั่ว
อ่า
กลัวคนเขาเมาเอว
เสื้อผ้าเราจะไม่ยับอีกต่อไป อุ้ยหากคุณมีปัญหาเสื้อผ้ายับ
มันลอดทุกคนอันนี้มันลอดใช้คุ้มมาก
เก่งมาก ไปบอกใครนะ ไปบอกใครอะ ไม่บอกหรอก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเรา Friendship Hi กับรายการ
เป็นชิป
อย่าบอกใครนะตึดึงตึดึง
ตึดึงตึดึงตึง
ทำไมอะกูผิดอะไรอะ
คือทุกคนจะได้ยินคำนี้ตลอดว่าอันนี้รายการอะไรนะ
กู
เราไม่รู้ว่ารายการนี้อยู่ใน category ไหน
อ่า
อืม
วันนี้เรามาในคอนเทนต์
must have item นะคะ
อืม ใช
ใน่ ในชีวิตอะไรก็ได้ที่แบบมีแล้วชีวิตดีขึ้นอะ
คือยากมากเพราะว่าถามคุณเนยว่ามี
จริง
category ไหมเนยบอกไม่มี
ไม่มีแต่โชคดีที่ตีความมาเหมือนกัน
เป็น feel แบบของมันต้องมีอย่างเงี้ย
ใช่คือจริง ๆแล้วของที่เราหยิบมา
เออ
จริง ๆ ก็ไม่ต้องมีก็ได้อะแต่ว่ามีแล้วอะชีวิตมันดีขึ้นสำหรับคนที่รู้สึกว่าอยากชีวิตสะดวกสบายมากขึ้นอะไรอย่างนี้อ่ะ
อืม เออใช่ เออ ลองฟังกันดู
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 อันแรกของเราก็คือเริ่มจากของแบบของใช้ในบ้าน
มันคืออะไรอ่ะ
มึงมันคือที่ล้างจมูกสำหรับคนเป็นภูมิแพ้
จริงเหรอกูไม่เคยล้างเลย
ถ้ากูล้างจมูกไม่เป็น คือกูอะเคยล้างที่เป็นอย่างเงี้ยปื๊ด
ใช่ แต่ว่าอันเนี้ย
แล้วก็เจ็บหู
มึงอ้าปากหรือเปล่า
อ่า เอาอย่างเงี้ย <laughs> อย่างนี้เลยตอนเป็นโควิดอะแต่ว่ามันทำได้ข้างเดียว
จมูก
คือเหมือนข้างหนึ่งอะไหลกลับมา แล้วอีกข้างหนึ่งก็คือย้อนลงที่เดิมโอเค
อันนี้เลิศอันเนี้ยมึงพอสมมติว่ามึงแบบว่าใส่น้ำเกลือลงไปใช่ปะแล้วมึงก็ทำอย่างนี้ใช่ไหมแล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นที่กดเว้ย
อืม อืม
แล้วน้ำมันก็จะพุ่งขึ้นมาเอง พอเราอย่างเงี้ยมันก็จะแบบค่อยๆไหลออกมา
พุ่งขึ้นมาเอง
มันเหมาะกับคนที่เป็นสาวภูมิแพ้แบบฉัน เพราะว่าฉันอะล้างจมูกด้วยน้ำเกลือตลอด
นี่นี่เอง
กูไม่เคยล้างจมูกเป็นเลยสมัยก่อน
มึงต้องก้ม มึงต้องก้มใช่ไหม
เคยพยายาม
แล้วมันต้องทำอย่างนี้
แล้วมึงทำอย่างนี้
แล้วอะ
แล้วมึงต้อง
อ่ะอ่ะ
เราเรากลัว
อ้าปาก
อ่ะ
กลัวการที่มีน้ำเข้าไปในจมูกอะ
อ่ะ
มันไม่น่ากลัวมึงแล้วมันจะจมูกโล่งมาก แล้วก็จะบอกว่าเคยทำผิดวิธีด้วยการปิดปากแล้วทำอย่างนี้
อ๋อ
จี๊ดแบบมันเหมือนลมมันตีขึ้นไปอะมึงแล้วมันเจ็บหัวเจ็บสมองแบบจะร้องไห้อะนั่นแหละนี่คือสิ่งแรกที่อยากให้ทุกคนที่แบบเป็นสาวภูมิแพ้มีติดบ้านไว้นะคะ
ใช่ใช่ใช่ ของนายนะคะ อย่างแรกที่แบบว่า
must have item
basic หน่อยละกัน คือคัตเตอร์น้องไข่
อ่า
คือคัตเตอร์อะไรก็ได้
ใน
แต่ว่าอันเนี้ยคือมันเล็ก ปกติกูก็ไม่คิดว่าคัตเตอร์เป็นสิ่งที่จำเป็นต้อง
อืม
อืม
มีมึง แต่ว่าทุกครั้งที่เราต้องการอ่ะ
เออใช่
มันไม่เคยแบบว่าหยิบได้ง่ายอ่ะ
เอออืม
แต่ว่าพอไปเจอแบบอีสิ่งเนี้ย คือมันแบบเออ มันก็น่ารัก มันสะดวกสบาย อย่างวันเนี้ยคือกูไปส่งของมา ตอนแรกกูคิดว่ากูลืมหยิบมาแล้วคือกูขวาแบบว่าลองอย่างเงี้ย
อืม
<gasps> ฉันเจอ ฉันม
น้องยังอยู่ด้วยความที่มันเล็กอะมันสามารถแบบใส่ไว้ในกระเป๋าอะไรอย่าง
ี
ใช่แล้วมัน
ใช่แล้ว
เงี้ยได้
น่ารัก
แล้วมันน่ารักเอาเป็นพวงกุญแจก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนายคิดว่ามันสะดวกสบายต่อชีวิตทำให้ชีวิตดีมากขึ้น แต่กูก็คิดว่ามันอาจจะป้องกันตัวไม่ได้นะจริง
ใช่
ๆ แล้วอะ
มึง กูไม่คิดว่ามันเล็กขนาดนี้
มันเล็ก
มึงมาอะไรแค่นี้
เล็กมาก
แต่ว่ามันแบบว่าสมมุติว่าเราซื้อเสื้อผ้ามาอยากใส่เลย
เออ
ก็เอาตัดป้ายอะไรอย่างเงี้ยเออแค่คิดว่าเป็นสิ่งที่มีแล้วสะดวกขึ้น
อะแกะเออ อ่ะ สิ่งที่อาด้ารู้สึกว่ามีแล้วสะดวกขึ้นวันนี้ใส่มาด้วยปึ้งปึ้งนั่นคือตะขอ
อันนี้เลิศจริง
เออ
อันนี้เลิศมาก มันเป็นตะขอสำหรับผู้หญิงที่สะโพกผายแบบไอด้ามันไอนี้ใช่
เอวมันลอดสะโพก
เออเออ
เออ
มันสับ
อ่ะ มันแบบยั่วยั่ว
อ่า
กลัวคนเขาเมาเอวมากก็เลยนี่ต้องแบบอย่างนี้
มันไม่ต้องเย็บเหรอ
มันไม่ต้องเย็บอย่างนี้
อ๋อ พินมันเป็นพินแล้วก็
ใช่มันเป็นพิน
ปักข้างหลัง
ใช่แล้วเราก็สามารถติดอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ได้
วิโรดอ่ะ
แล้วมันก็ดูแบบเหมือนเป็นไอ้นี่ของกระโปรงตัวนี้ไปเลยอะเพราะว่ามันมีลายอันนี้ด้วยน่ารักเหมาะมากสำหรับทุกคนแหละ
อืม อืมอืมอืม
บางทีเสื้อผ้าเราซื้อมาอะเดี๋ยวนี้ช้อปปิ้งออนไลน์มันอาจจะไม่ได้ตรงไซส์เป๊ะ
หลวม
อืม
หลวมฉะนั้นอันนี้คือแบบเหมาะมากเราไม่ต้องไปเย็บไม่ต้องไปทำอะไร
อืม
อืม
เลิศแล้วมันน่ารัก
เลิศถูกปัง
เอออันนี้ขอเสริมนิดนึงว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราจะทำการแปะลิงก์ทั้งหมดไว้ให้ข้างล่างนะคะทุกคน
อ่า ใช่
ทุกคนสามารถแปะได้เลย
ต่อไปเลย
ต่อที่ soundtiss นะคะทุกคน อันต่อไปอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่รู้ว่าทุกคนจำเป็นต้องมีหรือเปล่า แต่ชีวิตฉันมีแล้วมันชีวิตดีมากก็คือที่จุ๊บเมมค่ะ
อืม
คนอื่นเขาเรียกที่จุ๊บเมมเหมือนกูปะ
ที่ที่จุบ
ที่ดูด
เมมจุบปะมัน
คือ
อะ
ที่จุบเมม
อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะอะแดปเตอร์ไม่รู้กูเรียกที่จุ๊บเมม
โอเค
ชีวิตเราอ่ะคือต้องถ่ายรูปด้วยกล้องใช่ไหมบางคนอาจจะถ่ายรูปด้วยมือถือ
อืม
อันนี้อาจจะไม่จำเป็น ยุคนี้หลาย ๆ คนชอบพกกล้องดิจิตอลหรือว่ากล้องอะไรออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ
อืม
แล้วมันก็จะมีเมม แล้วบางทีการที่เราจะเอารูปออกมาจากกล้องอ่ะ มันต้องทำการแบบแชร์ Wi-Fi โหลดแอปนู่นนี่นั่น แต่ถ้าคุณมีสิ่งนี้ค่ะ
อืม
อ่ะสมมติอันนี้มันไม่ได้มีเมมเนาะ ใส่เข้าไปใช่ไหม แล้วทุกคนก็เสียบกับมือถือและทุกอย่างจะเข้าไปอยู่ในแอป
มือถือ
Photo ของเรา แล้วเราก็สามารถกดเลือกแล้วก็โหลดได้เลยโดยที่ไม่ต้องเสียเวลา
เวอร์
มันเลิศทุกคนอันนี้มันเลิศ
เก่งมาก
เยี่ยม
จริงๆ
กูเชื่อเหรอว่าเยอะเลิศ
วันนี้มันเลิศ
เยอะเยอะ
เยอะเยอะ
และถ้าซื้อมาสองอันหาย
หายมันดูแลยากไง
ก็ไม่ยากนะ อยู่ที่กูนี่แหละ
โอเค
อืมเอออาจจะอยู่ที่มึง
ถ้าอยู่กับพี่ออสอาจจะไม่หาย
อืม ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น
นั่นแหละสิ่งนี้นะคะ ใครที่ชอบถ่ายรูปด้วยกล้องควรมีสิ่งนี้ติดตัวไว้ แล้วก็มันไม่ได้มีแค่เมมแบบนี้นะทุกคน คือสมัยเนี้ยมันจะชอบมีคนซื้อกล้องดิจิตอลแบบวินเทจสมัยก่อนใช่ปะเมมจะไม่เหมือนกับแบบนี้ เขามีอีกแบบหนึ่งเป็นอันใหญ่กว่าที่คุณทำหายไปแล้วอีกแล้ว
อ๋อ
แบบใส่เมมได้เยอะมากเมมรูปแบบไหนก็ได้เลยลองไปหาดู
อ๋อ
ดีค่ะ
อ่า
จบ
มา
อย่างที่สองของไนท์เหรอไม่ได้เอามาแต่ว่ามันเป็นไอ้นี่
มา
dry shampoo
อ่าอุ๊ย
ที่สุด
จริงเพราะเราเป็นสาวผมสีเราจะสระผมบ่อยไม่ได้
เปล่าเราเป็นสาวขี้เกียจ เอาใหม่ เราเป็นสาวขี้เกียจ
กูอะ กูอะตั้งปฏิญาณตลอด คนจะชอบถามว่าทำไมถึงไม่สระผมกูอะกล้าพูดเลยว่าสระผมหนึ่งอาทิตย์ครั้งเดียว แต่ว่าที่ผ่านมาอะไรเงี้ยก็ใช้ dry shampoo ไปด้วย แล้วก็แป้งไปด้วย รู้สึกว่าแบบเดี๋ยวสีมันหลุดง่าย
ซึ่ง Dry shampoo ที่ดีแม่งแพงชิบหาย
แต่ว่ามัน แพงจริงแต่ว่าคือใช้ไม่บ่อย แต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ถ้ามันไม่ทันแล้วจริง ๆ ในการที่กูจะต้องสระผมแล้วต้องออกไปงานหรือว่าต้องออกไปทำอะไรก็คือจะแบบแค่แบบ
เออ
ฉันเหมือนใหม่
ผมคือไม่มีมันเลยเออ
ไม่ไม่มีมันเลย ไม่มีน้ำมันเลยเดี๋ยว insert รูปไว้ให้ดูละกัน
เออ
เลิศเลิศเลิศ
อย่างที่สองสำหรับ Ida คือตัวนี้ทุกคน
อันนี้ไม่ใช่ส
อืม
เหมาะ
ปอนเซอร์กูพูดก่อน
ไม่ได้สปเออคืออยากบอกก่อนว่าไม่ได้สปอนเซอร์ไทยเองเราหยิบขวดใหม่มาด้วย คือมันดีมากผู้หญิงทุกคนควรค่าแก่การที่จะใช้มันตัวนี้มันจะเป็นแบบว่าน้ำยาล้างจุดซ่อนเร้นเหรอ
อ่าใช่
เออใช้คู่กับเซรั่มของเขาอะคือมันดีมากคือ
เออ
Ida เขาเรียกว่าผู้หญิงทุกคนจะต้องประสบปัญหา ทั้งกลิ่นตกขาวหรือการคันหรืออะไรอย่างนี้มีบ้างแหละ
อืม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 
อาจจะไม่เยอะหรือว่าน้อยแต่ว่ามันจะต้องมีอาการบ้าง ซึ่งตั้งแต่ใช้ตัวนี้มาประมาณเกือบเกือบจะ 3 เดือนแล้ว 2 เดือนได้อะคือไม่มีเลยเว้ย อาการมันดีขึ้นประมาณ 90%ได้เลย อันนี้แบบ
อืมอืม
อืม
พูดแล้วยิ่งใช้คู่กับเซรั่มอ่ะเออมันยิ่งแบบว่าลดกลิ่นรู้สึกตรงนั้นสะอาดอ่ะเออมันรู้สึกชุ่มชื้นตรงนั้นนะเคยใช้ยี่ห้ออื่นหรือแบบสบู่ปกติมันจะรู้สึกว่าตรงนั้นอ่ะมีความแห้งแล้วก็เสียดสีนิดนึงแต่ว่าใช้ตัวเนี้ยไม่เลยทุกคนมันดี
อืม
อืม
มากควรค่ากับการที่จะมีติดไว้แล้วก็ใช้รู้สึกจินซานหอมมากเลยค่ะ
นะ
คือจริงๆแล้วจุดซ่อนเร้นอ่ะเราไม่ควรที่จะใช้สบู่ปกติในการล้าง
ใช่
อืม
เพราะว่า
ตรงนั้นมันค่อนข้างจะบอบบางอะ
อืม เพราะจริงๆแล้วเขาให้ล้างด้วยน้ำเปล่า
ใช
ใช่
เออ่แล้วก็ใช้บ้างบางคราวบาง
ใช่ใช่ใช่
อืมใช่แล้วก็อันเนี้ยคือเท่าที่เคยรีวิวนะคะอันนี้ก็คือทุกคนใช้เหมือนกันหมด
ครั้ง
อืม
อันนี้ฉันไม่ได้สปอนเซอร์นะจ๊ะทุกคน
ไม่ได้สปอนเซอร์แต่ว่า
อืม
คือมัน
เขาได้ค่ะ
มันละเอียดอ่อนเทียบเท่ากับน้ำยาหล่อลื่นที่เขาใช้กันตอนมีเพศสัมพันธ์
อ่า
เพราะฉะนั้นมันจะสามารถอยู่ที่มีจีของเราได้
แต่ว่ารู้สึกจริงว่ามันอ่อนโยน
ใช่ใช่
ใช่
แบบว่าเนื้อเนื้อขี้เนื้อเขาเรียกอะไรเนื้อสัมผัสเนื้อเจ
เนื้อเจลเนื้อเออ
เนื้อเนื้อเนื้อเซรั่ม
ลเนื้อ เออเนื้อของเขาว่ามันเออมันดี
ใช้คำว่าเจลแย่เลย อืม
เจลน
อ่า
อ่า
ะ
ไปที่ item ที่สามกันดีกว่า
อ่า
ของ soundtiss นะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เรารู้สึกว่าจริง ๆ ไม่ต้องมีก็ได้ แล้วก็ยี่ห้ออื่นก็ได้
อืม
แต่ว่าของเราอะซื้อมาเป็นของ Prada นะคะ เป็นที่คล้องแมสคือทุกคนใช้แมสอยู่แล้วในปัจจุบันมันคือที่คล้องแมสแต่มันสามารถทำมาให้มันเป็นสร้อยได้
อืม
คือเราซื้อเพราะว่ามันคุ้มเว้ย นอกจากที่มันจะเป็นสายคล้องแมสได้จริง ๆ แล้วมันจะมีไอ้นี่ให้ จุ๊บที่เอาไว้แบบใส่หูฟังบลูทูธ มันสามารถใส่หูฟังบลูทูธแล้วก็ฟังเพลงแบบนี้ได้
อ๋อ
ใช่แล้วก็อันเนี้ยมันก็สามารถทำมาเป็นสร้อยได้
ก็คือมันคุ้ม
ถูกแล้วก็
หรือเอาเป็นสร้อยเอวก็ได้
จะเป็นสร้อยเอวก็ได้
อืม
ซึ่งอันเนี้ยทุกคนเราซื้อมาในราคาประมาณ
เออคุ้มจริง
13,000 บาท ตั้งแต่ซื้อมาใช้คุ้มมาก
มึง ดูใช้ทุกวัน
จริง
ป้ายยาสุดๆ พี่ส้มมารีเห็นก็คือ
ซื้อ
ซื้อเพราะว่าพี่ส้มมารีเห็นฉันใช้
คือตามหนึ่ง
แล้วก็เห็นพี่โอปราโมทใช้
มันเลิศ
พี่ส้มนางก็เลยอ่ะซื้อ
มันเลิศ
ต้องของมันต้องมี
อีก
อืม
ใช่ก็คือแล้วแต่เอาจริงทุกคนอาจจะไม่ได้มีกำลังทรัพย์ในการซื้อยี่ห้อนี้จริงๆ แล้วเราว่าแบรนด์ทั่วไปก็น่าจะมีเหมือนกันที่แบบเป็นอเนกประสงค์มีแบบที่ใส่หูฟังได้อะไรเงี้ยแต่เราว่าถ้าใครที่อยากจะเริ่มซื้อแบรนด์เนมแล้วว่าอันเนี้ยคุ้มใช้แล้วคุ้มค่า
อืม
อย่างนี้เอง
อืม
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ของไนท์อันนี้อาจจะไม่ใช่ของทุกคนที่ทุกคนต้องพกอะแต่ว่าคือไนท์พก Air X คือกูเป็นคนท้องอืดอะถ้าสมมติว่ากินข้าวไม่ตรงเวลาอย่างเงี้ย คือกูไม่ค่อยเป็นคนกินข้าวตรงเวลาอยู่แล้ว
อ่า
แต่ว่ามันก็จะมีลมที่ท้องอะแล้วพอกินไปแล้วอะมันก็จะทรมานทั้งคืน
อืม
มันก็จะนอนไม่หลับ
ท้องอืดแม่ง
หัวใจมันกระซับกระส่าย
เออคือการท้องอืดอะมัน
แล้วเวลากินแล้วเวลากินแล้วตดปะ
ไม่ตดมึงแต่เหมือน
อุ้ยแต่
หรอ
กูอะไม่ตดไม่เลอด้วยคือเหมือนมันอะไปแบบปรื๊ดหายไปในท้องอะนึกออกปะ
กูเลอปะกูกินจริงเหรอ เวลากูกินอะไรอย่างเงี้ย กูจะชอบแบบ
คือ
กูจะตดอะมึง
ปกติอะถ้าสมมติไม่กินอะคือต้องต้องเลอคือกูเป็นเด็กชอบเลอมากตอนก่อนนอนอะคือกูไม่เข้าใจว่าลมมันจะมาตอนก่อนนอนทำไม
อืม
เป็นลมทุกคืนก่อนนอน คือท้องอืดนั่นแหละก็เลยแบบว่าเป็น item ที่กินตั้งแต่เด็กจริง ๆ แล้วก็คือกูกินแค่รสนี้ไม่ค่อยสันทัดรสอื่นเท่าไหร่แต่ว่าถ้าสมมติคนอื่นชอบมันมีหลายรสมากๆติดกระเป๋าไว้ก็ดีนะคะ
อ่าฮะ อืม
เวลาแบบกินข้าวกินบุฟเฟ่กับเพื่อนกินได้เลยอะอย่าเพิ่งรอท้องอืดก็กินก่อนก็ได้
เลิศเลิศ
อีกตัวหนึ่งของ Ida ก็ไม่ได้หยิบมาเพราะมันค่อนข้างจะแบบยาวและใหญ่
ห
อืม
มันคือที่ถูพื้นแบบว่า
า อ่าสบายใจ
แบบว่าพ่นน้ำเองได้
อ่
อุ้ย
อุ้ยพ่นน้ำยาวและใหญ่แล้วพ่นน้ำเองได้
คุณ ทำไมมันแย่ ยาวยาวและใหญ่แล้วพ่นน้ำกระจายด้วยน้ำแบบพุ่งกระจายเวอร์เออ
เอ อ ว้าวเลิศอันไหนไปถูไปถูไปถู
ที่ถูที่ถูพื้นประมาณหนูหมายถึงที่ถูพื้น
เดี๋ยวมามาเสียใจ
หนูหมายถึงที่ถูพื้นของเดอร์มาถ้าจะไม่ผิดซื้อมาในแอปส้มเช่นกัน
อืม
เออ
เอออย่าแปะลิงก์มาให้นะ
เน่
เออ
ปกติอะเราเป็นคนทำความสะอาดห้องเองกวาดบ้านถูบ้านเองอยู่แล้ว
อืม
ก่อนหน้านี้จะใช้อีกตัวหนึ่งที่เป็นเหมือนแบบมันรูดน้ำแต่ว่าเราต้อง
อ่า นึกออกนึกออก
มันก็ยังต้องมีถังอะแต่ว่าอันเนี้ยด้วยความที่ขนาดแล้วก็น้ำหนักอะตัว Ida ยังเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอะถือไหวสามารถใช้ได้ง่ายอะ
อืม
มันแบบฟึดๆแล้วก็ถู
โดยที่
แล้วก็
ฟึดๆถู
ใช่ มันมันจะมีถังกระบอกน้ำ
เราไม่ต้องเอาไปจุ่มเหรอ
ใช่ไม่ต้องไปจุ่ม อาจจะซักสักแบบว่าสองอาทิตย์สักครั้งหนึ่งไอ้ตรงผ้าตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยที่กระบอกน้ำเขาอะก็คือเป็นขนาดที่แบบไม่ได้ใหญ่มากทำให้ผู้หญิงอย่างเราเราอะก็คือสามารถถือไปไหนได้
อืม
แล้วมันก็จะพ่นน้ำแล้วคือปกติเคยซื้อมาแล้วมันพ่นเหมือนแบบเหมือนเยี่ยวแมวอะแต๊กแต๊กแต๊กแต่ว่าอันนี้มันแบบ
อืม อันนี้ดีเลย
มันฟู่กระจายแล้วแบบถูอืมมันสะดวกสบายแล้วแบบเข้าซอกแบบซอกเล็กซอกน้อยเข้าได้หมด
โอ้โห
เออ
เอออุ๊ยกูได้กูได้อะไรจากเขาปะเนี่ย
ถ้าคุณซื้อในราคาในในวันนี้เออ
อ้าว ในตอนนี้คุณจะได้ราคา
อ่า
ได้เวอร์
ไม่ได้ก็ได้ราคาเท่าเดิม
ใช่ได้ราคาเท่าเดิม
ตัวต่อไปเป็นสิ่งที่ฉันแนะนำทุกคน
ตัวที่สี่
ตอนแรกกู
อันนี้ยัง
อ๋
กูแบบ
ไม่ได้แกะ
อ
อันนี้คืออะไร
และนี่ไม่ใช่สปอนเซอร์อันนี้คืออันที่สองที่ฉันมีบอสส่งมาให้
อืม
ก็เลยเอาอันนี้มาเพราะอันเก่ากูไม่ได้ล้าง
อืม
มันมันทุเรศนิดนึงอะไรเงี้ย อันนี้นะคะ ทุกคนมันคือเครื่องล้างแปรง
อืม
แต่งหน้าอเนกประสงค์ ที่พูดเลยว่ามีและชีวิตดีมากคือก่อนนะที่เราจะมีเครื่องนี้ใช่ปะเราต้องมานั่งแบบถูกับอีตัวนั้นอะปุ่มปุ่มตะปุ่มตะป่ามอะเออก็ถูถูแล้วก็ต้องวางกว่ามันจะแห้งกว่ามันจะอะไรหมดไปหนึ่งวันเต็ม
ยางยาง
แต่อันนี้ทุกคนมันจะเป็นกล่องแบบนี้ทุกคน
อืม
แล้วเขาก็จะมีเครื่องนี้มาให้
อืม
แล้วเขาก็จะมีตัวที่มันเหมือนเป็นยาง ที่จะเอาแปรงอะใส่เข้าไปในยางที่จะมาเสียบกับตัวนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาใส่เข้าไปในเครื่อง เราก็จะเอาแปรงอะจุ่มเข้าไปในนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งเขามีน้ำยามาให้ในเซตอยู่แล้ว
เลิศ
แล้วมึง
น้ำยาเนี้ยใช้แค่นิดเดียว เทเข้าไปในขวดอันนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาแปรงอะจุ่มลงไปแล้วเราก็กดเครื่องไอีตัวเนี้ยพอกดสวิตช์ปุ๊บมันจะทำการหมุนแปรงแล้วให้มันแบบวุ้มวุ้มเหมือนคอปเตอร์ไม้ไผ่อะมึงอย่างนั้นอะซึ่งเขาอะทำงานวิจัยมาแล้วว่า
เออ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 
สิ่งเนี้ยเขาทำให้มันแบบแปรงไม่เสียแล้วแปรงไม่ฟูกว่าเดิม
อืม
คือมันเคยมีของก๊อปของก๊อปเยอะมากใช้ปุ๊บแปรงจะบานแล้วแปรงก็จะเสีย
มันทำให้แปรงเสีย
แต่อันเนี้ยมันจะไม่ทำให้แปรงของเราเสีย และที่สำคัญก็คือพอเราแบบจุ่มลงไปใช่ปะทุกอย่างมันจะแบบสะอาดมากเว้ยแล้วพอเราขึ้นมาค้างไว้สิบวิปุ๊บแปรงแห้งเลย
อืม
เวอร์
สิบวิเลยเหรอ
ไม่ต้องสิบวิเท่านั้น
แกก็จึ้งเกินอ่ะ ไอตัวเนี้ย
สิบวิแปรงแปรงแห้งเลยโดยที่เราไม่ต้องมานั่งแบบแปรงแห้งเลยโดยที่เราไม่ต้องมานั่งแบบ
แล้วกูกู
ตากแดดอะไรเงี้ย
แป๊บนึงนะ
กับ Ida หันมาเจออย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบ
กูว่ามึงกับกูอยู่อะด้วยกัน เยอะไปอ่ะ
แล้วก็หันมาเจออย่างเงี้ยแล้วก็อย่างเงี้ย
ไม่ เข้าใจแล้วว่าทำไมคนเขาบอกว่าเหมือนเพราะว่ามึงแบบนี้
เออ กูว่าการทำหน้าเราเหมือนกัน
เออ
นั่นแหละค่ะทุกคนก็คืออันนี้นะคะ ใครที่แบบขี้เกียจล้างแปรงเองสิ่งนี้ควรมีมากจบ
กูขอเสริมหน่อยที่มึงบอกว่าน้ำยา น้ำยาเนี้ยใช้นิดเดียวใช่ปะมึงมันเป็นเรื่องตอนมัธยมตอนที่แบบกูจำไม่ได้ว่ามึงหรือเนยบอกกูว่าเนี่ยใช้น้ำยายี่ห้อหนึ่งดิล้างแปรงมึงใช้ดีมากผสมน้ำนิดเดียวใช้สะอาดมากเลย
อ่ะ เออ เออ
มึงรู้ไหมว่าความเข้าใจของกูอ่ะคือหมายถึงน้ำนิดเดียวแต่ว่าอันนั้นหมดกูใส่อันนั้นหมดขวดแล้วกูใส่น้ำนิดเดียว
ก็คือน้ำนิดเดียว
ก็
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะ
มหก มึงเข้าใจปะว่าก็พูดว่าผสมน้ำนิดเดียวอะอะถ้าเป็นพวกมึงผสมน้ำนิดเดียวกูเข้าใจว่าผสมกับน้ำนิดเดียวไง ถ้าสมมติมึงบอกว่าเนี่ยใส่อันเนี้ยเข้าไปในน้ำนิดเดียวพอ กูจะเคลียร์แต่ว่าตอนนั้นบอกว่าผสมน้ำนิดเดียว อันนี้กูผิดไหม
ผิด
ผิดกูผิดเองมึง
เอาเหรอ
กูอธิบายไม่เคลียร์เองกูขอปวดหัวไว้เฮียทุกวันนี้มันก็เป็นเหมือนเดิมเลยทุกคน
อ๋อ เออ
ไม่ได้ต่างจากเดิมเลย
อะของคุณไนท์มาชิ้นที่สี่
ไม่ได้เอามาเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นชิ้นที่ค่อนข้างจะแบบมีน้ำหนักเตารีดไอน้ำแต่ว่าไม่ใช่เตารีดไอน้ำแบบที่ยิ่งใหญ่อะมันเป็นที่แบบพกพาได้กูไม่เคยเห็นความสำคัญของเตารีดไอน้ำจนกระทั่งตอนนั้นที่ไปเชียงใหม่แล้วคือ
มันดีจริง ค่ะ
เออ
ทุกคนแย่งเตารีดของมึง
ใช่ แล้วทุกคนบอกว่ามึงเอาโตรีไปหน่อย แล้วกูต้องแบกไปให้เพื่อนใช้
ใช่แล้วทุกคนแย่งกูไม่ได้ใช้วันนั้นเพราะว่าเดี๋ยวเช็คเอาท์ไม่ทัน กูก็เลยใส่ยับยับแม่งเลยไม่เป็นไรคืออยู่ที่บ้านกูไม่ได้รีดผ้าเองเลยทีเนี้ยแล้วบางทีกูก็อยากรีดแค่แบบตัวเนี้ยมันยับแค่แบบนี้เดียวแล้วกูก็ขี้เกียจเอาไปให้เขารีดให้อย่างเงี้ยกูก็เลยแบบกูจะต้องซื้อเตารีดไอน้ำมาใช้แล้วหลังจากนั้นมันก็มีประโยชน์สำหรับกูมาโดยตลอด
เออ อืม
กูพกไปทุกที่ไปต่างจังหวัดก็พกไปต่างประเทศก็พกเสื้อผ้าเราจะไม่ยับอีกต่อไปอุ้ยหากคุณมีปัญหาเสื้อผ้ายับ
เลิศ เพียงแค่คุณใช้เตารีดไอน้ำ และถ้าคุณจิ้มลิงก์ในตอนนี้คุณ
คุณจะได้
จะได้ของไปแค่นั้นแหละ
มึงเราเหมือนทีวีไอ้นี่มากเลยอะ
ทีวี
ทีวี
ไดเรก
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 เออตอนนั้นพอเราป้ายยาทุกอย่างคือแบบทีวีไดเรกเวอร์
ใช่
แต่ว่าอืมมา
ต่อ ไปต่อเลย
อ๋อไปต่อโอเค อะไปต่อตัวต่อไปด้าจะบอกว่าด้าเป็นคนชอบใช้ลิปมันมาก แต่ว่ารู้สึกว่าก็ใช้วัสลีนมาตั้งแต่เด็กอะคือเป็นคนที่ติดที่ปากจะต้องรู้สึกชุ่มชื้นตลอดเวลาอะไรเงี้ยแค่รู้สึกว่าปากแห้งแล้วมันไม่มั่นใจไม่ชอบให้ปากแบบอย่างเงี้ยกันเออ
อืม อืม
ปรับมันยังไงนะ อ่า
มัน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 แห้งอะแล้วมันรู้สึก
ยังไงนะยังไงนะ
พอแล้วมั้ง <laughs> มันรู้สึกไม่ดีอะเลยรู้สึกว่าแบบพอมีวาสลีนหรือลิปบาล์มอะไรเงี้ยแล้วแบบชีวิตมันมันมันดีอะมันมั่นใจมันรู้สึกว่าพูดแล้วแบบเออปากมันลื่นๆ
อืม
นี
ดีอะไรอย่างงี้
่
ค่ะโชว์เลย
อีอ่ะ
เอ้ยเอาเอา
ทำไมอะทำอะไรผิดอะก็ใช้นิ้วนี้ตลอดเลยอะ
เอา ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
ไม่ว่าไม่มีใครไม่ได้มี
พวกมึงตื่นเต้นอะ
แล้วมันแบบมันติดขนที่หมอนออกแบบ
ใครว่าอะไรมึงเลยมึงเลิกลัก
โอ้ยคนคนที่หมอน
นิ้วมึงมัน เออหรอ
แย่ว่ะ
ก็อีดูมันเป็นขนน่ะ
คือจริงๆอะเคยใช้ยี่ห้ออื่นนะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าติดใจอันนี้เพราะแบบถ้าลืมหรืออะไรเงี้ยก็เซเว่นร้านสะดวกซื้อ ตอนนี้ก็คือชอบบาร์อันนี้แต่เขาเลิกผลิตขายไปแล้วคือกูทักไปหาเจ้าของ
หรอ
ไหนดูหน่อย
แบรนด์เลยเว้ย คือสีมันสวยมากมึง
อืม
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อุ้ยหอมนะอืม
ใช่คือมันน่ารักแต่เขาเลิกผลิตไปแล้ว คือกูทักไปว่าพี่พี่ยังมีขายอยู่ไหมเพราะกูอยากแบบอยากป้ายยาคนอื่นอย่างเงี้ย
อืม
แต่เขาเลิกผลิตไปแล้วทุกคน
อืม
เราก็ไม่รู้จะให้ทุกคนไปหาซื้อที่ไหน แต่ว่ามันน่ารักมาก ทาแล้วมันมีความแบบปากจูมูจิมีทุกครั้งที่เวลาหน้าสดแล้วพวกมึงบอกว่านี่มึงแอบทาลิปหรือเปล่า กูทาตัวนี้ กูแอบทาตัวนี้เพื่อที่ให้มันดูแบบธรรมชาติธรรมชาติอะ
แต่มันไม่เคย ไม่เคยให้
ไปค่ะไปที่ตัวต่อไปเลยเย้
หมายถึงว่าเพื่อนจับได้ทุกครั้งว่ามึงไปทาอะไรมาสักอย่างหนึ่ง
ไปไปที่ตัวต่อไปเลย
กำหมัดเลย
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
อืม
สุดท้ายนะคะก็คือหน้ามาปลอมค่ะทุกคน
อ่า
มันชีวิตดีมากทุกคนเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบเปลี่ยนลุคบ่อยมากแล้วบางทีอ่ะเบื่อทรงผมตัวเอง ซึ่งทุกคนก็จะเห็นว่าฉันน่ะทำผมประหลาดตลอด
อืม
ฉันแบบ realize ได้ว่ากูต้องใช้ผมทำมาหากิน
อืม
กูจะมาเปลี่ยนทรงผมขนาดนี้ไม่ได้ อันนี้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ อันนี้เหมือนจะซื้อมาใน IG ซึ่งเราอ่ะมีหน้ามาปลอมเยอะมาก ที่ชอบที่สุดอาจจะเป็นอันนี้ อันนี้ใส่ตอนแบบเป็นลิซ่าตอน
อ่า
Cute is Love
อ่า
อ่ะก็จะหนาๆหน่อยอะไรอย่างงี้ ส่วนอันเนี้ยทุกคนคือมันชีวิตดีมากเว้ย
ถ้าเราทำผมละสี
อย่าหยุด
มึงจะบอกว่า
มาดูอีไนท์
ถ้าเราทำผมคนละสีกับ
คนละสี หยุด
กูว่าคนละ
ซื้อให้ถูกสีนะทุกคน
เออทุกคน
คนละสีแบบนี้มันแปลกไปหน่อยจะบอกว่าสีเนี้ยมันเหมาะกับคนที่หนังศีรษะบางมาก
เพราะว่าเอาไม่ออก
คือเขาทำมาให้มันแบบคุมแบบนี้ใช่ปะ
แล้วปิดข้างหลังไปด้วยเลย
ใช่ มันก็เลยเนียน แล้วคือจริง ๆ แล้วอะเขาให้มันมาตัดเองเว้ยอันเนี้ย
อ่า
อ๋อ ยังไม่ได้ตัด
ใช่คือจริงๆอันเนี้ยมันต้องเอามาตัดจัดทรงเอง แล้วข้างหลังมันก็จะแบบไปข้างหลังแบบนี้ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่
เออ เออ
เออ
ได้เห็น
เออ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 
เออเออเนียนเนียนด้วยความที่ทำไมมึงเป็นคนผมสีดำคลิปได้ขนาดตรง
ขับดำคลับอย่าดำคลิปไม่ดี
ดำ ดำคลับ
แล้วก็มีอีกอันนึง อันนี้ก็คือชอบใช้บ่อยมากๆนะคะ มันจะเป็นแบบนี้แต่ว่าอันเนี้ยสีมันเป็นน้ำตาล
มันจะ แต่มันก็ยังเข้ากับ
เออแต่ เออมันก็ยังคือคือ
ใช่คือเวลาที่เราติดอะเราก็จะเอาผมอะมาปิดด้านข้างนิดนึง
น่ารักอย่าแซวผมหน้ามาหนู
เออ
ไม่น่ารักหรอกค่ะ ไม่ถูกใจหรอก โอเค
เนี่ยทุกคนมันชีวิตดีมากเพราะว่าใครที่แบบอยากตัดหน้าม้าแต่ไม่รู้ว่าตัดเราเข้าไหมจะบอกว่าติดหน้าม้าปลอมทุกคนมันเนียนเหมือนกัน
หาให้มันตรงกับสี
เดี๋ยวจิ้มลิงก์ไหม
จิ้มลิงก์อะ
จิ้มลิงก์
เออเดี๋ยวคุณจิ้มลิงก์ไปเลย
แค่นั้นแหละ จบ
สวย
ติดเลย
สวย เออ น่ารักแล้ว
สวยมากเลยค่ะ
อ่า
อ่า ต่อไปกันดีกว่า
ตัวสุดท้ายของคุณไนท์
สุดท้ายแล้วก็คือ Stray Kids <laughs> กูเอามาไม่ได้เหมือนกันจริง
เป็นอะไรอ่ะ
ๆกูก็อยากเอามาเหมือนกัน
มีน้องไอเอ็นหรือเปล่า
ไม่ไม่เป็นอะไรก็คือสิ่งที่ต้องมีบนโลกใบนี้ก็คือพวกเขาเข้าใจไหม
อ๋อ โอเค โอเค
เออคือพวกเขาทำให้กูมีชีวิตที่สดใส มีพลังในการก้าวเดินต่อไปในแต่ละวันมีแบบกำลังใจในการจะไปเรียนจะไปทำงานนึกถึงหน้าพวกเขาก็แบบอืมอย่างนี้แล้ว
โอเค
เออ สิ่งที่เราพกได้ก็อาจจะมีแค่การ์ด
อ่า
TikTok มีร้านอยู่นะคะเอออยู่ในทวิตเตอร์นะคะ ชื่อคุณนายชเวลิโตะค่ะ ซึ่งเดี๋ยวแปะลิงก์ทวิตเตอร์ไว้ให้ค่ะ
เอ อ เป็น pre-order ใช่ไหม
เป็นสามารถ pre ได้ทุกอย่างของเกาหลีที่กดได้ที่กดในเว็บได้
เป็นร่างของคุณนายนะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวโกง
ใช่ฉันจะไม่โกงไม่หนีไปไหนทั้งนั้นนะคะ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
เป็นกิจการใหม่อีกหนึ่งกิจการ
เออ คือจบ
กำไรล่าสุดได้เท่าไหร่
เฮ้ย ได้เป็นพันแล้วนะ
เฮ้ย
โอ้จากรอบแรก 28 บาท มึง
คนขายของได้ 28 บาท
รู้ยังว่าไม่ได้อัพเยอะ
เพื่อนทำเพราะ passion เพราะรักผู้ชาย
ใช่เพราะรักผู้ชายเพราะอยากสั่งมาใช้เอง
ใช่ โอเคของ Ida ตัวสุดท้ายก็คือจริง ๆ แล้วอ่ะเพิ่งได้แบบรู้สึกว่าการมีตัวนี้แล้วแบบชีวิตมันดีอ่ะมันคือที่มาส์กใต้ตาทุกคนก็คือใช้จริงแบบว่าจะหมดแล้ว เป็นแผ่นมาส์กพอมาส์กเอาไปแช่ตู้เย็นใช่ปะแล้วมาส์กตอนคือมันทำให้นอนหลับสบายอะมันจะมีหลายสูตรแต่สูตรเนี้ยคือช่วยเรื่องริ้วรอยก่อนกว่าวัยที่มันไม่ได้เป็นร่องลึกมาก
ริ้วรอยก่อนวัย
ริ้วรอยก่อนวัยที่ไม่ได้เป็นร่องลึกมากอ่ะเหมือนแบบพอเอาไปแช่เย็นด้วยแล้วมาโปะตรงใต้ตา มันแบบทำให้เหมือนผ่อนคลายอะนอกจากช่วยเรื่องนั้นด้วย มันก็ทำให้เหมือนแบบเราระบายด้วย รู้สึกว่ามันเป็น item สำหรับใครที่นอนหลับยากๆ ก็รู้สึกว่าเอออาจจะช่วยให้มันรู้สึกแบบบิวอารมณ์ก่อนนอนได้
ผ่อนคลาย
เออให้มันดูแบบ relax นะ
ไม่ใช่คำว่าบิวอารมณ์กูไม่รู้ว่าบิวอารมณ์คือหลับ
มันยาก
อืม
หรืออะไร
บิวอารมณ์ให้นอน ให้มันแบบดูผ่อนคลายหลับสบาย
มึงงั้นกูขอเพิ่มอีกอย่างหนึ่งได้ไหมไหนๆก็พูดถึงนอนหลับสบายแล้วอะคือมันจะมีผ้าแปะที่มัน
อืม
อ่าใช่
ร้อนอะ ไอเนยให้มา
ถูก
อืม
คนได้รับวันปีใหม่
ใช่
ใช่ มึงคือมันสบายมากจริงๆ คือกูอะพบกันปัญหานอนไม่หลับอยู่เยอะมากจนกระทั่งคุณเนยให้สิ่งนี้มาแล้วคือมึงมันช่วยให้กูแบบเลิกคิดเรื่องอย่างอย่างอื่นอะแล้วก็แบบมันอุ่นแล้วมันก็สบาย
เออ ใช่
เดี๋ยวแปะไว้ให้แล้วกันว่ามันเป็นหน้าตาแบบไหน
อ่ะ
อืม
และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะ 5 item เฮ้ย
อ่ะ
Hi เดม
และนี่ก็คือเป็น 5 item must have สำหรับพวกเราค่ะ
ให้เทมบวกหนึ่งของไหน
เออ
ก็เดี๋ยวถ้าสมมติว่าตรงไหนที่ไม่มีอย่างเงี้ยเราก็น่าจะ insert ไว้ให้หมดแล้ว แล้วก็เราจะทิ้งลิงก์เกือบทุกสินค้าที่เราสามารถหาลิงก์มาได้ไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้ก็
ใช่ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Friendship Hi ด้วยนะกูพูดถูกปะ
กดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้รู้ว่าฉันมาแล้วนะ
ใช่
คอมเมนต์พูดคุยกันได้ว่าอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรอีกเนาะ
หรือใครมี must have item เหมือนพวกเรา
เออป้ายยากันหน่อย
หรือมีอะไรป้ายยากันมาได้เลย
อืม
ใช่ ฉันจะไปกดลิงก์พวกเธอ
โอเค
บ๊ายบาย